ท่าที่สี่เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตน แก้ลมเจ็บศีรษะและตามัวและแก้เกียรติเป็นท่าที่ใช้กันบ่อยคือบิดขี้เกียจ โดยประยุกต์ให้เคลื่อนไหวครบทุกด้านทั้งซ้ายขวาหน้าและยกสูงเหนือศีรษะเป็นการยืดบริหารส่วนแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิมือทั้งสองข้างกำประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดพร้อมกับเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านซ้ายให้มากที่สุดโดยให้ลำตัวตรงหน้าตรงแขนตึงกลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับงอแขนทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านขวา ทำซ้ำเช่นเดิมแต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือเหยียดไปทางด้านหน้า ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับลดแขนลงให้มือทั้งสองข้างพักไว้บนศีรษะในลักษณะหงายมือ และค่อยๆลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่โดยเหยียดแขนไปทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าและด้านบนตามลำดับนับเป็นหนึ่งครั้งทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง